ได้ไหมนะ
ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมพากย์เสียงเอาทีหลังนะครับเพราะถ้าผมเปิด
พี่นะพี่นะ
อัดคลิปจากเสียงในเกมก็คือมันจะแหลกนะครับต้องขออภัยด้วยตอนนี้โทรศัพท์กากมาก
อืม
พี่นะ
เลย
ไปนะไปนะ
เบอร์สองก็จำผมได้ไหมนะเบอร์สามอ่ะ
กูจำไม่ได้
เบอร์สองเบอร์สามจะไม่
ก็ลงอีก
โอ้มกูโดนตาม
พี่มาน้อง พี่มาช่วย
มึงไม่ได้ว่ามึงจะโดนไปไหน
วิเดินถึงเสาบักเขี้ยว ฮะโอหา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 โอ
มาเห็นคนหรือแม่งอ่ะ
มึงไม่เห็นคนจริงเหรอวะอยู่ข้างหน้ามึงกระโดดลงมาเนี่ย
คนอยู่ใดมันใดวะ ไปสู้จีเล่นออกวงกันเพี้ย
ออกวงอะไรก่อนครับจาน
แม่ง ก็ออกวงเฉย
แอกแอกแอกแต่ก็โดนเปิดหัวตายกันเบอร์สองคนนี่แหละแอกแอกให้เบิร์ดเลย แน่เนียนเชียว บริลาครับยิงหัวนะครับบริลาบริลา
เฮ้ยคุณโดนลุมสองเลย
ไม่ต้องห่วงครับน้องมีกูอยู่ห้องคนว่าตาย
เดี๋ยวมี
อยู่
ดอกได้มาซอยเอาน้อง
วางเวลาไว้
ไม่ต้องห่วงเวลากูก็เจอแล้วล่ะเนี่ย
ลุมสองเลย เฮ้ย
ไว้
ไม่ต้องสมครับน้องไอ้ายมันเก่งอยู่แล้ว
สวยสวยสวย
มึงมากับไผเบิ่งนำ
ก็มากับมึงนี่แหละ
เออพูดรู้ใจเอาไปเลย10
ที่มากับไผล่ะ
เต็ม 10
โอ้โหไปไหนไปไหนมากับไผบอ โอ้ย
ก่อนอื่นนะมึงซอยกูก่อนกูไม่อีตายอยู่ละแม่นี่
สูดสูด สูดสอง
กูยังไม่ตาย
ได้บ่มีเลยวะ ลงมาก็ได้เด้อ ขึ้นไปเล่นมันเหงาเด้อ เหงา
ได้แค่นี้หรอมาลงสองได้แค่นี้หรอ
ขึ้นไปเล่น
ครับไอ้ไม่โคตรเก่งเลยไอ้มันเก่งสุดในปี
เฮ้ยมึงให้กูเล่นน้ำดี
กูยิงลิงในขี้มูกอ่ะบอกเลย
อืม โอ้พ่อให้กูเล่นน้ำเลย
ไม่ต้องฆ่าเอง
โอ้ยเวอร์
แดงแป๊ด
อยากมีกล้องเดียวไอ้สัส
มีกล้องเดียว
เออ มีตัวอยู่ถึงบ้านอยู่ถึงบ้าน
บ้านไหนวะ
บ้านเนี่ย มันนะวะ มันเห็นอะแวบๆอะ
เดี๋ยววะ
เปล่าวะ
มีคนมีคน มันต้องมีตัวดักบงแล้วเราจะกบ ของเรา
ยากูมีแปดกล้องสูเอ้ยยากูมีกล้องเดียว
สรุปไป8กล่องหรือกล่องเดียวเอาให้แน่ด้วยน้อง
โอ้ย
ยายังมาเอามาเอา
อู้ เจ็บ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  มันก็เจ็บอะบอกเลย เจ็บแฮงก็ด้วยประเด็น เฮ้ยถึงบ้านก็มีเกียวหลบก่อนหลบก่อนหลบหลบหลบ
ดูไอ้บอกกูนะครับไอ้บอกกูตึงขนาดใด
อุ้ยต่อมเอ้ย
แตกว่ะ
อุ้ยห้อง ปืนแหงมากทำวะ
ขอบใจแต่คราวหลังไม่ต้อง
ปากีสถานแม่งก็แจกกันเบิด
ไปสู้ไปสู้
โอ้โหแม่งกูรู้แล้วมันยังถือ โอ้โหเอ้ย สวยสวย แบกไปแบกไปแบกไว้แบกเลย ระวังโอม
อุ๊ย แรงจังว่าปืนอะไรอ่ะ
เกียวอย่าเล่นไปทางนั้นเกียว
เสื้อใจกูครับวันนี้กูอัพแต้ม
ทาง
โอ้
บุญมาเยอะ
ล้านซุป
ดีแล้ว
ไม่ต้องห่วง
ล้านซุป
ดีดีแล้วรอดอ่ะ
ล้านซุป
บอกเลยดีแล้วอะรอดอ่ะ
ปืน เออปืนมันยังแรงอ่ะ
บอกแล้วน้องวันนี้อัพแต้มบุญมาเยอะ
บอมบอมไปแจมเออเกียวไปแจมเลย เกียวเกียว
ไป
ลา
คิวก่อนเอาคิวก่อนเอาคิวก่อน
เอาไปซุปเลยก็ได้
แม่ผมภูมิใจมากเลยครับเนี่ยมีคนทั้งสอง
มียาบ่มียาหลายบ่
มันมีหลายอยู่มีตั้งสี่กองหุ่น
ถ้าเกิดเล่นได้ก็เล่นเลยแจกไล่แป๊บ
ไงตอนนี้กูได้ที่หนึ่งมีโค้ชทั้งสองคนเนี่ยคิดดู
เล่นได้เล่นเลยเกียว เต็มที่
โอ้โหโอ้โหโอ้ย
สวยสวย
โอ้ยโอ้ย ลั่นจัด
ดึกไปดึกไป
นี่
ครับโค้ชผมอีบทำให้โค้ชผิดหวังแน่นอน
บ้านโตเกียวขายระเบิดครับ
ดูคนนำเด้อ มึงดึกกายเพื่อ
โค้ชครับโค้ชอีบมีครั้งที่สองครับโค้ช
ชาร์จก่อนชาร์จก่อนก็ได้เออบ่ต้องรีบมันพันยาอยู่ เออ
สวย
ตึงเกิน
ตายสามเนี่ย
เกินไปเลยก็ได้
เน็ตมันกากไปเนาะเกียว
นี่นี่
มึงก็เอาปืนจ่อด้วย
นี่ผมตั้งใจกวนตีนโค้ชนะครับ
ปืน
ปืนมีป่ะจ่อ
ปืนจ้อมีบ่จ้อ
มึงว่าตายแล้วตรงนี้ถ้าเกิดมีคนอ่ะ
ดูไว้นะครับโค้ชนั้นมีเป็นห่วงเราขนาดไหน
อีหลี
โคตรตึง สองคนเจียว
เฮ้ยมันไหวมันไหว
ไปใส่อีก
มันไหวเว้ย
มันยิงกันอยู่นะแกมเลยมันยิงกันอยู่นะ
หนึ่งหนึ่งแห่งดีอ่ะบอกเลย
ครับโค้ช
บักเกียวมีกฤษณะ
เจียวเจียวจอเลยจอเลยจอเลย นี่นะอีกฝั่งหนึ่งนะเออจอเลยจอเลย เออ จอเลย
ลูกกระสุนเบิดควายมึงอยู่เหรอ
จอเออ
สวยสวย
เออ
สวยครับ
อีตอมบ่มีบทบาท
แมนอยู่ จะมาทำเฮียหยังวะ
โอ้โหพี่ทำยังไงให้ได้เป็นศูนย์ครับเนี่ย